สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมชาร์กนะครับ ในวันนี้ตัวเกม LINE Ranger นั้นได้มีการอัปเดต ตัวละครเข้ามาใหม่นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งตัวแรกนะก็จะเป็น Edward NFT นะ skill ก็ไม่มีอะไรมาก combo ก็จะเป็น แร่หนืด ส่วน skill ก็จะเป็นเพิ่มหลบต้านแล้วก็ฟื้นฟู แล้วก็จะมียกเลิกผลลับ buff แล้วก็ยกเลิกฟื้นฟู สร้างความเสียหาย 36 เท่า ตัวก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวมืดใหม่ของเรานะ ก็จะเป็น Brown ทหารเสือยศขุนนาง skill แรกก็จะเป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะแล้วก็แม่นยำ ส่วน skill ต่อมาก็ยกเลิกทักษะอมตะ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็ลดต้านทักษะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 36 เท่า นี่มันเหมือน skill Brown ล็อกแท้ๆเลย skill ต่อมาก็จะเป็น ตัวหนืดนะ ส่วนความสามารถ 9 ดาวแนะนำเป็นร่างโคลน ตัวต่อมาก็จะเป็น ทหารเสือจอมพลังมูล skill แรก ทำให้ศัตรูชะงัก ลดพลังโจมตี เปลี่ยนศัตรูธาตุไม้ให้เป็นไร้ธาตุ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000 skill ตัวนี้ กากมากๆเลย เฮ้ย แต่มีเฮือกสุดท้ายสามารถเอาไปเล่นในทางบินได้นะ skill 9 ดาวก็เป็นร่างโคลน ที่จะดี ส่วนตัวต่อมาเป็นเจมส์ทหารเสือแห่งศรัทธา skill แรกสร้างความเสียหาย 3,000% แล้วก็ลดความแม่นยำ ลด แม่นยำทักษะของศัตรู skill ต่อมาก็ยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิต สร้างความเสียหาย 500% ห้ามศัตรูใช้ทักษะ ส่วนตัวนี้ก็มีเฮือกสุดท้ายเหมือนกันนะ เอาไปเล่นใน PVP เล่นกับตัวบินได้เลยนะเนี่ย ส่วนความสามารถก็ร่างโคลนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาลองหย่อนสุ่มกันสัก 70 ใบนะ มาเลย 1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งปาฏิหาริย์ของเสี่ยกร เราจะมาลองดูกันนะว่ามันจะ ได้จริงหรือเปล่า ฟึบ โอ้โห โคนี่ฟองสบู่เกลือมากๆเลย 2 3 เดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อเลย ตัวนี้ที่ เล่นได้ก็จะมีแค่ ตัวธาตุมืดตัวเดียวนะครับ ที่เหลือกากหมดเลย นาวิกโยธิน โอ้โห กากมาก ตัวต่อมาก็ จะเกลือไหมเนาะ แสงมาแล้วแสง ปึ๊บ ฮีโร่ชาว 2 3 4 5 รถเข็นแอปเปิล กดรัวๆเลยกดรัวๆ กระบองเพชร สายคีย์บอร์ด นักสู้ป้องกันตัว Brown โคนี่ผ้าคลุม โอ้โห เกลือมาก นักข่าวมูล โอ้ย เกลือ เกลือไม่ไหว ลอง ยกเลิก มาร์ชเมลโล่ อยากได้ Brown แต่ไม่ใช่ Brown ตัวเนี้ย ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม โอ้โห Brown มาอีกแล้ว เกมกวนนะเนี่ย โอ้โห ไซมอน 10 ครั้งสุดท้าย 10 ตัวสุดท้าย มาลองดูกัน โอ้โห ปุโรหิตเจสสิก้า 1 นัดสุดท้าย มาดูกัน ฟึบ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  ออกไหม ออกไหม โอ้โห เกลือ เกลือหนักมากตู้นี้ ใครจะสุ่มก็รอเพิ่มเรทดีกว่านะครับ ผมมาสุ่มให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ